บิ๊กต่อนำกำลังบุกจับร้อยตำรวจตรีด่านตรวจตม.เชียงราย เอี่ยวเครือข่ายยาบ้ารายใหญ่ วันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากกรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ดำเนินการขยายผลคดียาเสพติดเครือข่ายนางสาวดานิดา สายล่า โดยได้ดำเนินการจับกุมนางสาวดานิดาได้ที่ด่านตรวจแม่ทาจังหวัดลำพูน ยึดของกลางยาบ้ากว่า สองหมื่น เม็ด เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากนั้นขยายผลไปจับกุมเครือข่ายได้อีก ห้า คน เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมยึดของกลางยาบ้าได้ สองหมื่น เม็ด รถยนต์อีกจำนวนหลายคัน และเมื่อตรวจสอบเส้นทางการเงินของเครือข่าย พบว่ามีผู้ไปกดเงินด้วยบัตร เอ ที เอ็ม ในพื้นที่อำเภอแม่ทา ปรากฏว่าหนึ่งในนั้นเป็นนายตำรวจยศร้อยตำรวจตรี สังกัดด่านตรวจคนเข้าเมือง พื้นที่จังหวัดเชียงราย โดยพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้นำกำลังชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาค ห้า ประสานเจ้าหน้าที่ปปส.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าตรวจค้นหาหลักฐานที่บ้านพักของนายตำรวจคนดังกล่าวด้วยตนเอง ทั้งนี้พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวว่า เจ้าหน้าที่มีหลักฐานถึงความเข้าไปเกี่ยวข้องของนายตำรวจคนดังกล่าว ด้านการเงิน จึงได้ทำการจับกุมดำเนินคดีในข้อหาสมคบกันกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือเสนอให้ออกจากราชการไว้ก่อน การดำเนินการจะไม่มีการละเว้น ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยงานใด หากมีหลักฐานก็จะดำเนินการอย่างเต็มที่ ดังนั้นนอกจากคดีอาญาดังกล่าวแล้วก็จะมีการดำเนินการทางวินัยร้ายแรง ซึ่งจะมีโทษทั้งปลดออกหรือไล่ออกต่อไป